วิทยาลัยออกแบบนะครับมีทั้งหมด ห้า สาขานะครับ ได้แก่ หนึ่ง สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ครับ สอง สาขาศิลปะภาพถ่ายและมีเดียครับ สาม สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ครับ สี่ สาขาออกแบบภายในครับ และสุดท้ายนะครับ แฟชั่นดีไซน์ครับของผมเองครับ สวัสดีครับทุกคน ผมโปรเจกต์ศึกษาอยู่ที่แฟชั่นดีไซน์ม.รังสิตครับ ปี สอง ครับผม สำหรับแฟชั่นดีไซน์ม.รังสิตนะครับ ไม่ใช่แค่การตัดเย็บทั่วไปนะครับ แต่ว่าเป็นการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาครับผม แฟชั่นดีไซน์ของม.รังสิตนะครับ เป็นการที่ให้เด็กเด็กทุกคนนะครับ ได้ริเริ่มได้ทำในสิ่งที่แตกต่างขึ้นมาครับ แล้วก็เป็นการทำให้เปิดเผยความเป็นตัวตนของตัวเองขึ้นมาครับ บรรยากาศในห้องเรียนของแฟชั่นดีไซน์ม.รังสิตนะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองครับ อาจารย์ทุกคนเนี่ยให้คำปรึกษาได้ดีตลอดครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดไม่เข้าใจอะไรขึ้นมาครับ สามารถถามเขาได้เลยแล้วเขาก็จะตอบทุกครั้งครับ แล้วแล้วก็แล้วก็ที่นี่เป็นการสอนปูพื้นฐานจากศูนย์ครับ ใครที่ไม่มีพื้นฐานด้านแฟชั่นดีไซน์อะไรเลยก็สามารถมาเรียนได้ครับสำหรับแฟชั่นดีไซน์ม.รังสิตนะครับ เขาจะมองว่าแฟชั่นคือ creativity ครับ เขาจะสามารถให้เด็กๆทุกคนนะครับได้สะท้อนความเป็นตัวตนออกมาผ่านแฟชั่น และเสื้อผ้าสิ่งทอพวกนี้ครับ แล้วก็เขามองว่าการออกแบบคือ no boundaries ครับ หรือว่าไร้ขอบเขตครับผม มีรุ่นพี่อภิชาตินารังสียานะครับ ได้หลังจากจบปริญญาตรีนะครับ ได้ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นนะครับ ด้านภาษาและแฟชั่นดีไซน์ครับ และได้มีโอกาสทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่บุนกะแฟชั่น Graduate University บี เอฟ จี ยู เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจนปัจจุบันครับ และยังมีพี่แคร์ปณิสลาลิกุลสุรการที่เป็นนักแสดงและยังมีแบรนด์ของตัวเองครับ ชื่อว่าแบรนด์ at c a r e official ครับ เสื้อผ้าออนไลน์เป็นของตัวเองครับผม งานแฟชั่นที่นี่นะครับไม่ได้จบแค่เสื้อผ้าครับ แต่ว่ายังให้คุณค่าทางสังคมอีกด้วยครับผม และยังสะท้อนวัฒนธรรมผลักดันประเด็นสังคมและใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผม เรียนแฟชั่นที่นี่นะครับไม่ได้ว่าแค่สร้างสไตล์ของตัวเองที่ดีขึ้นนะครับ แต่สร้างสังคมที่ดีขึ้นด้วยครับผม RSU Fashion Design Freedom Creativity and No Boundaries สนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่นะครับ